รู้สึกดีนะคะ เพราะว่ากิฟฟารีนแบบมอบสิ่งดีๆให้กับเราแล้วก็ครอบครัวไม่ว่าแบบธุรกิจเป็นธุรกิจที่แบบอิสระไม่จำแบบว่า แล้วขึ้นอยู่กับเราการกระทำงานของเราว่าเราไม่ต้องไปทำแบบ ทำงานประจำหรืออะไรว่าการทำงานจะดีแบบ ไอ้นี่รายได้จะเยอะหรือไม่เยอะก็ขึ้นกับตัวเรา ไม่ต้องไป fix เวลาเข้าออกการทำงาน ได้มาเข้าร่วมแบบแลกเปลี่ยนทัศนคติกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับแบบผู้ร่วมงานแบบทีมงานของเราได้มีความคิดริเริ่มใหม่ๆ ในการแบบพัฒนาธุรกิจพัฒนาตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พัฒนาตัวเราเองแล้วก็ฟังแบบจากคุณหมอจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือฟังแล้วเราก็มาพัฒนาตัวเราดีๆแบบให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไปแล้วเราจะทำให้แบบเราประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ จุดมุ่งหมายของเราคืออยากให้แบบ คนที่เรารู้จักแล้วก็คือได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพของทางกิฟฟารีนที่แบบออกผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ ที่มีดีและคุณภาพให้ทุกคนได้ใช้อะค่ะ จุดเริ่มต้นก็มีความสำคัญนะคะ เพราะว่า แรกเริ่มก็คือตอนแรกก็คือยังไม่ได้เข้ามาร่วมในธุรกิจกิฟฟารีนอันนี้นะคะ แต่พอได้มารู้จักคุ้นเคยแบบคนรอบข้างแบบ เริ่มใช้ของเราก็เริ่มแบบศึกษาข้อมูลอะไรเงี้ยเราก็ได้เข้ามาเริ่มทำธุรกิจอันนี้อะค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ เพราะว่ากิฟฟารีนไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดการทำธุรกิจ ก็เป็นก้าวที่สามารถแบบทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้ค่ะ
เคสนี้ก็เหมือนกันว่าเขาทำกิฟฟารีนแล้วเขาประสบความสำเร็จนะคะเขาก็ใกล้จะขึ้นพาราไดซ์แล้วอยู่ๆมาไตเขาไม่มีค่ะ ไตเขาเสียแล้วเขาทำงานไม่ได้เขาต้องไปฟอกไตอาทิตย์ละ3 ครั้งนะคะเขาฟอกไตอาทิตย์ละ3 ครั้งแล้วเขาก็เป็นเนี่ยค่ะบวมแบบเนี้ยเขาก็ทำไม่ได้แต่ทุกวันนี้เขามีรายได้ ไปหาเขาทุกเดือนนะคะ เนี่ยเขามีรายได้ทุกเดือนเลยเพราะว่าเขาสร้างเครือข่ายกิฟฟารีนไว้เราถึงตอบโจทย์ได้ไงว่าวันนี้เราทำกิฟฟารีนไว้มันไม่เสียหลายถ้าวันนี้เราขายข้าวแกงเราเลิกขายเราหยุดเราไม่สบายรายได้อดนี่แหละค่ะฉันถึงได้คิดตรงนี้ว่ามันได้จริงๆอย่างคนนี้ก็ เป็นอดีตเป็น แม่บ้านโรงงานนะคะ ชวนเขารักษาเขาอยากรักษาฝ้าพอเขารักษาฝ้าหายแล้วเขาก็ทำกิฟฟารีนสามีก็ไม่ให้ทำอีกนั่นแหละถ้ารักกิฟฟารีนออกไปเลยเลิกกันเขาก็เลิกมาเช่าบ้านอยู่ ค่ะ แล้วเวลามาโรงแรมอินทราเขาโทรมาว่าอยู่ไหนเมียเขาบอกอยู่โรงแรมอยู่กับใครอยู่กับป้าจุกยิงดีดีแบบไม่อยู่กับลุงชิดเขาก็ว่าอย่างเงี้ย ค่ะแล้วเวลากลับบ้านพอลงทางด่วนปุ๊บฉันก็ต้องพาเขาลงแล้วนั่งแท็กซี่ผัวเขาก็จะตามรถฉันที่ขับไปแต่เมียเขาอยู่ในรถแท็กซี่ฉันก็พาไปส่งบ้านเช่านี่แหละค่ะทำกิฟฟารีนแล้วเขาก็ตัดสินใจว่า เอามาคุยที่บ้านฉันถ้าวันนี้เขาให้ผัวเขาเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ได้เขาก็จะซื้อรถให้ตอนนี้เขาก็ลาออกจากเป็นแม่บ้านก็มาทำกิฟฟารีนเนี่ยค่ะเนี่ย กิฟฟารีนมีจุดเด่นอย่างคนนี้ก็ร้านของชำ ไปก็ ถามเขาว่า ทำกิฟฟารีนขายข้าวแกงเขาสมัครอยู่แล้วขายข้าวแกงหรือว่าขายของชำเนี่ยมันจะทำเป็นไปได้ไหมโอ๊ยประจุกเดี๋ยวแก๊สก็หมดเดี๋ยวนู่นก็หมดนี่ก็หมด แล้วจะทำอยู่ทำไมทำไมไม่ทำกิฟฟารีนเขาก็ทำกิฟฟารีนค่ะคนนี้ก็เป็นคนเหนือนะคะคนอุตรดิตถ์เนี่ยค่ะอย่างคนนี้ก็แม่บ้าน นะคะสามีเมียเมียน้อยลูก3 คน หาไม่อยากเหงาหามาทำกิฟฟารีนใช้เวลา3 เดือนเขาก็ประสบความสำเร็จนะคะรับ 60,000 ค่ะนี่แหละค่ะคนที่ไล่เมียออกจากบ้านเขาก็ขึ้นพาราไดซ์แล้วค่ะวันนี้ไม่ได้มา <laughs> ค่ะ ค่ะ การทำงานตรงนี้นะคะบอกได้เลยว่าทำแล้วสนุกกับงานสนุกกับงานแล้วก็ มีรายได้ ตรงสนุกกับงานก็อย่างหนึ่งแต่ฉันชอบตรงที่มีรายได้นะคะตรงที่มีรายได้เยอะเราทำมากขึ้นรายได้เราก็มากขึ้นนะคะ ทุกเดือน ถ้าวันนี้ป้าจุกอายุ63อ้าวลืมไม่ต้องบอกก็ได้ไหมนะ วันนี้อายุ60ฝ่าโรงงานไหน จะจ้างป้าจุกเดือนละครึ่งแสนฝ่า มีค่ะกิฟฟารีนไงคะตบมือเลยค่ะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะเพราะว่าเป็นเงิน อย่างแท้จริงแล้วตอนนี้ฉันก็รับมานับไม่ถ้วนแล้ว8 รอบหรือ9 รอบแต่ตอนนี้ก็เหลืออีกแต้มเดียวก็รับ 60,000 แล้วค่ะ เนี่ยค่ะเข้ามาทำทีแรกฉันบอกได้เลยว่าฉันทำกิฟฟารีนตั้งแก่ยันสาวนะคะ งงไหมคะ เมื่อก่อนฉันแก่มากแต่เดี๋ยวนี้ฉันว่าฉันสาวขึ้น ค่ะ เนี่ยทุกท่านดูสิคะ ฉันรับทั้งเงินทั้งป้ายแต่คนที่พูดมากรับแต่ป้ายอย่างเดียว เห็นไหมคะค่ะ นี่ค่ะนี่แหละค่ะบ้านหลังเดิมที่อยู่นะคะเช่าที่เขาอยู่เช่าที่เขาอยู่ แต่ปัจจุบันนี้เราก็ปลูกบ้านอยู่ของเราเองแล้วนะคะเนี่ยค่ะบ้านหลัง ที่ได้จากกิฟฟารีนด้วยเงิน100 บาทค่ะ ล้านกว่าบาทเพราะว่า ฉัน มีความคิดว่าก่อนตายอ่ะฉันอยากนอนบ้านสวยๆสักครั้งหนึ่งทำไมจะนอนไม่ได้ในเมื่อเงินกิฟฟารีนให้เราอ่ะก็เลยตัดสินใจปลูกบ้านก็ เสร็จมา2 ปีแล้วค่ะด้วยเงินกิฟฟารีน กับรถป้ายแดง1 คันตอนนี้ไม่ใช่ป้ายแดงแล้วจากเงินกิฟฟารีนจริงๆนะคะวันนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ไม่ใช่รถคันแรกเพราะต่อไปจะต้องมีแน่นอนถ้าประจุกยังทำไหวนะคะนี่ค่ะแล้วก็ยังส่งผลให้ งานเนี่ยเขาเรียกนักขายยอดเยี่ยมแต่เรียกภาษาอังกฤษเรียกไม่เป็นนะคะเนี่ยนักขายยอดเยี่ยมก็ติดมา7 ปีแล้วค่ะ เห็นไหมคะเหมือนยังกับเรา ได้ไปแต่งงานใหม่กับสามีเลย มีความสุขมากนะคะแต่ละปีเราก็ ไปกันอย่างมีความสุขแต่ปีสุดท้ายนี่เขาไม่ไปด้วยเขาก็ น้านายบอกว่าป้าจุก2 คนเนี่ย หนังสือไม่ค่อยเก่งแล้วลูกก็โตแล้วก็เลยเอาลูกมาแทนค่ะเอาลูกมาแทนก็ตอนนี้ลูกก็มาสมัครร่วมนะคะนี่แหละค่ะเห็นไหมคะ ปีสุดท้ายที่เขามาด้วยแล้วก็พอปีต่อมาเขาก็ไม่ได้มาด้วยนะคะ ทุกท่านคะวันนี้กิฟฟารีนให้ฉันจริงๆไม่งั้นฉันก็ยังนุ่งเกงขาสั้นอยู่นะคะ ค่ะวันนี้ฉันขอบคุณโรงเรียนออสตาที่ทำให้ทีมงานหรือว่าผู้ที่ตามมาประสบความสำเร็จนะคะยิ่งวันนั้นโอ้โหฉันปลื้มมากเลยนะคะในตระกูลฉันยังไม่เคยมีใครขึ้นเครื่องเลยแต่ฉันขึ้นเป็นคนแรก ฉันเป็นพี่สาวคนโตเขาก็ไม่เห็นด้วยเราเขาจะให้ขายของเพราะว่าเขาบอกว่าทำกิฟฟารีนเนี่ยทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ให้ทำแต่ฉัน รู้เพราะว่าเขาไม่รู้เท่าเราเขาไม่ได้มาเรียนรู้เท่าเราทุกท่านเชื่อไหมคะ ตื่นเต้นมากๆเลยอยากขึ้นเครื่องบินมานานแล้วก็ได้ขึ้นอย่างสมใจนึกเพราะว่าติดไปเที่ยวฮ่องกงนะคะไปพอดี upline ไปด้วยผู้หมวดกับ พี่ตุ๊ก นะคะ ดีใจมากที่เราไปกับ upline เพราะเราไม่รู้ว่าไปเมืองต่างประเทศเดี๋ยวไปหลงจะทำยังไงก็นั่งที่เดียวกันไปนั่งที่เดียวกันหูยพอเขาเอาอาหารให้กินมีเห็ดมั่งมีผักมั่งมีหมูมั่ง พี่เหรียญนั่งอยู่ข้างหลังก็นั่งแถวเดียวกับ พี่ตุ๊กกับจ่า พี่ตุ๊ก กับผู้หมวดเนาะขอโทษขอโทษ ล่นลงมาเรื่อยนะคะ นั่งกับผู้หมวดพี่ตุ๊กฉันกินไม่เป็นหรอกเนี่ยอะไรก็ไม่รู้แต่มันมาตั้งแต่ตี 4ไงมันหิวแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลยฉันกินหมดเลยนะคะกินหมดเลยแล้วก็ไปเที่ยวทุกท่านวันนี้ หนังสือไม่จบป.4 แต่เราได้กินอาหารแบบนี้คิดดูสิทุกท่านต้องไปให้ได้คนที่ยังไม่เคยไปนะคะป้าจุกเนี่ยไม่มีศักยภาพที่จะได้ไปหรอก จริงๆ แต่วันนี้ Giffarine ให้ไปเราไปได้นะคะวันนี้เนี่ยค่ะได้ไปเที่ยวสุดยอดมากเลยลืมไปเลยว่าตัวเองอายุเท่าไหร่นะคะเนี่ยไปขอถ่ายรูปกับเขานะคะเนี่ยไปขอถ่ายรูปกับเขาแล้วก็ไปเที่ยวแต่ว่าไม่กล้าเข้าอะไรอ่ะนิติแลนด์อะไรเหรอกลัวไม่กล้าเข้าสองคนกับ คุณสุภรัตน์คุณสุภรัตน์นี่จะเป็นคนพาเพราะว่ากลัวพระจุกหลงไปไหนก็ไม่ได้เกาะกันติดเลยคุณสุภรัตน์จะไปกันนะคะเนี่ยค่ะดูสิ มีความสุขมากๆมันหายเหนื่อยมากๆตอนที่เราทำงานมันมีความสุขนะคะ อีก6 เดือนต่อมาก็ติดสิงคโปร์อีกค่ะ ค่ะ นี่แหละ ติดสิงคโปร์ก็ สละสิทธิ์ อยากให้ลูกไปเที่ยวเพราะว่าลูกก็ไม่เคยขึ้นเครื่องก็เลยให้เขาไปนะคะ เขาก็ไปค่ะ ลูกสาวคนเล็กเพราะว่าคนนี้จะให้เขารับมรดกเขาเก่งเรื่องหนังสือเก่งเรื่องอะไรเงี้ยก็จะให้เขารับมรดกนะคะตอนนี้เขาก็ ทำบ้างไม่ทำบ้างตามภาษาเด็กนะคะแต่เขาไปเขาก็สนุกนะคะเขาไปเขาก็มาเล่าให้ฟังสนุกมากนะคะวันนี้บอกได้เลยว่า Giffarine ให้ชีวิตฉันใหม่จริงๆให้กับครอบครัวฉันจริงๆวันนี้ฉันมีกินมีใช้ฉันมีความสุขได้ไปเที่ยวต่างประเทศเพราะ Giffarine ขอเสียงตบมือ Giffarine หน่อยค่ะ แล้วก็ได้ไปพักผ่อนที่ พัทยาคุณหมอพาไปแต่ฉันไม่เอาสามีไปหรอกฉันก็เอาลูกฉันไปฮะเพราะว่ามันไม่มีความหมายแล้วนะคะ ค่ะ ทุกท่านต้องแม่นกับเป้าหมายตัวเองนะคะวันนี้คุณจะขึ้นอะไรคุณก็ต้องตั้งเป้าไว้เลยว่ากี่เดือนกี่วันคุณจะขึ้นคุณจะขึ้นตำแหน่งนั้นคุณอย่าปล่อยเรื่อยเฉื่อยนะคะค่ะแล้วมันเป็นจริงได้หรือเป็นจริงได้ค่ะดิฉันยืนยันได้นอนยันได้ว่ามันเป็นไปได้จริงๆถ้าทุกท่านตั้งใจทำมันสำเร็จได้จริงๆนะคะอยากบอกได้เลยค่ะอย่าฝันแบบนี้ วันที่1กับวันที่16เพราะว่าฝันแบบนี้มันไม่มีวันรวย วันนี้เราไม่ลงมือทำมันไม่รวยแน่นอนฉันยังไม่เคยเห็นใครเล่นหวยแล้วรวยเลย มีแต่คนทำมาหากินแล้วรวยใครโดนใจใครก็ช่างนะอย่าว่า ค่ะดิฉันต้องการเป็นอิสระค่ะเป็นอิสระในด้านการเงินและเวลาวันนี้ฉันอยากจะทำอะไรให้ลูกกินฉันอยู่บ้านทำก็ได้ไม่ใช่ว่ายังไม่ถึงเวลาก็ยังทำไม่ได้วันนี้ขายของยังไม่ปิดร้านทำไม่ได้แต่วันนี้เราอยากกินราดหน้าไปซื้อราดหน้ามาทำกินกันเลยไม่มีจำกัดว่าเราจะต้องทำเวลาไหนนะคะและวันนี้ฉันขอขอบคุณแพทย์หญิงนณีไพบูลย์อย่างมากๆที่ทำให้ครอบครัวหลายๆครอบครัวมีความสุขแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีที่มีรายได้เยอะๆฝากประจุกนะคะนี่นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะให้ทำ Giffarine ประสบความสำเร็จทำด้วยความสนุกนะคะทำด้วยความสนุกแล้วก็ทำด้วยความตื่นเต้นและสิ่งที่สำคัญวงเล็บว่าเงินค่ะ เงินนะคะ เนี่ยค่ะทุกท่านคะ เชื่อว่าทุกท่านคงทำได้นะคะทุกท่านคงทำได้ ค่อยก็ยังเฮ็ดได้เลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะค่ะ ค่ะแล้วก็ฝากไว้ว่า ฉันจำเขามาว่าวันนี้เราอยากสูงเราต้องเขย่งถ้าเราอยากเก่งเราต้องขยันค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณทองสุขแสงกันท่านผู้บริหารระดับ Paradise เป็นอย่างสูงค่ะที่ได้มาร่วมพูดคุยเรื่องราวดีๆกับเราในวันนี้ค่ะ อย่างที่วิทยากรรับเชิญคนพิเศษของเราได้บอกไว้นะคะเรื่องโอกาสค่ะถ้าท่านต้องการก้าวสู่ความเป็นที่หนึ่งอย่าปล่อยให้โอกาสนั้นเสียไปนะคะส่วนในครั้งหน้านั้น Gift Winner เพื่อคุณเป็นที่หนึ่งจะมีเนื้อหาสาระอะไรดีๆมาฝากต้องติดตามให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ